สวัสดีค่ะพี่น้อง เห็นเห็นถนนเห็นทางจุลีพาย่างแล้วก็สิพอสิเดาออกแล้วเนาะค่ะเนาะว่าจุลีสิพาพี่น้องไปไทไปไสมื้อนี้ไปทางใดเนาะค่ะเนาะ จุลีสิพาขึ้นเขาหลังบ้านเด้อค่ะ สิไปหยังวะติ สิพาไปจอบสตรอเบอรี่ป่าเนาะพี่น้องไปเบิ่งดูว่า ช่วงนี้หรือว่า ตอนนี้มันทันได้ออกมันทันได้มีหน่วยบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ปาดโถว่านลังเวิร์ด แห้งหมดแล้วค่ะนี่ ว่านลังเวิร์ด ยืนเซาเมียจุลีเลยถ่ายให้เบิ่งค่ะนี่ แห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้วค่ะนี่ เอาไปต้มกินเป็นยาแก้เจ็บคอเด้อค่ะนี่ ว่านลังเวิร์ดนี่ ไปบะนี่ ย่างต่อค่ะ หญ้าก็เริ่มรกละ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ซุ้มดอกขาวๆนี่นั่นเด้อค่ะ ผักปังฝรั่งค่ะนี่ หรือเพื่อนเอิ้น ไซบีเรียนสปริงฮัสกี้ สปริงบิวตี้ <laughs> โอ้ย บอกผิดบอกผิดอุ้ยต้นนี้งามงามค่ะใบใหญ่ดีดี นี่ มีประโยชน์เด้อค่ะนี่ เก็บจากน้อยก็น่า จุลีมีอันนั่น มี หมูสับอยู่น้อยนึงค่ะเทียได้เอาไป กินต้มจืด นี่ค่ะ เห็นมันงามดีว่าแม่นยังดอก ระหว่างทาง อ่ะนี่ เดี๋ยวสิเก็บไปเรื่อยๆจากน้อยอยู่ค่ะ ค้อนตามานำอยู่มือนี่ บ่รู้ว่าสิพออย่างแน่ดอกเนาะพี่น้องไปต่อบัดนี้เซาเมียแล้ว ย่างต่อค่ะย่างต่อ ซุ้มนี่ซุ้มด็อกวูดเด้อค่ะนี่ จุลีเคยพามาเบิ่งมันออกใหม่ๆที่มันเป็นดอกแต่ว่าช่วงนั้นมามันดอกมันยังเขียวๆอยู่ มาช่วงนี้ดอกหมดแล้วค่ะ บ่มีดอกแล้ว ดอกล้นหมดแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ก็สิเป็นฮักกะเบอรี่ป่า กำลังเป็นหน่วยน้อยๆนึงดอกค่ะนี่ ที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่ค่ะ เห็นหน่วยเขาบ่น้อบัดนี้ หมากเล็บแมวฝรั่ง <laughs> หมากเล็บแมวฝรั่งค่ะหมากเล็บแมวฝรั่ง ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ ย่างขึ้นมาใกล้ฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดแล้วบัดนี้ มาลุ้นกันค่ะมาลุ้นนำกัน เบิ่งดูสตรอเบอรี่ป่ามันทันได้ มีหน่วยมันทันได้ออกบ่เนาะค่ะ ห่วยคือแดดเปรี้ยงๆดีแท้ละบัดนี้ โอ้ยก็ซอสิขึ้นมาฮอดกะ น้ำมันพายย่อยโยดโยดอยู่ จูลี่ก็ได้ บ่ทันได้เห็นค่ะ บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เห็น เอ้า เห็นแล้วบัดนี้ นี่ หน่วยเขาจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะเอาเห็นบ่ นี่ หน่วยเขาจะเป็นแบบนี้ นี่บ่ทันได้สุกดีปานใดเด้อค่ะนี่ เอา นี่ หน่วยน้อยๆนึงดอกค่ะ แต่แห้งหวานหวานเด้ รสชาติคือสตรอเบอรี่ที่เฮาซื้อนำตลาดทั่วไปนี่ล่ะค่ะ บ่ทันได้สุก นี่ นี่ค่ะ นี่สตรอเบอรี่ป่าเด้อค่ะนี่ นี่แม่นเบิดล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้สุก เต็มที่ปานใด นี่นะคะบ่ทันได้สุกบ่ทันได้สุก พอดีจุลี่ เคยพาพี่น้องมาเบิ่งเอาอันนี้หอยแมงกิน เคยพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งช่วง สปริงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องแวะมาเบิ่งอีกเที่ยนึง นี่เด้อค่ะ อยู่เรือมาสุด มาสุดที่เจ้าของแล้ว ติดกับที่เจ้าของนี่ก็จะเป็นที่หลวงค่ะ นี่ โอ้แดดดีดีมื้อนี้ คักขนาด ฮ้อนเปรี้ยงเปรี้ยงโอ้ยแดดเปรี้ยงเปรี้ยง ฮ้อนอยู่คือหยังนี่ล่ะ อันนี้หยังเนาะนี่ โอ้นี่ดอก รู้สึกที่เป็นกุหลาบป่าค่ะนี่ นี่ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอนี่เอา แม่นบ่ล่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องลองจังซี่บ่ นี่เด้อค่ะสภาพ สภาพป่า ช่วงนี้ค่ะ เห็นคักบ่บัดนี้ จุลีเห็นบ่คักเด้อค่ะเด้อ พุ่นเด้อค่ะทางมา มาจากทางพุ่นล่ะค่ะ เข้าห่มจักหน้อยก่อนเด้อพี่น้องมัน แดดโพดจุลีหัวก็ย่างขึ้นมาฮอด น้ำมันพายย่อยโหยดโยดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า ส่วนห่มจักหน้อยก่อนเซาเมียจักหน้อยก่อน ยังค่อยว่ากันต่อค่ะ ปาดที่โทบัด เพิ่นสิได้แดดอ่ะแดดดีขนาดค่ะ <laughs> แดดจนว่าฮ้อน <laughs> ยามฝนตกก็โอ้ยจมว่าฝนตกพอแดดแล้วก็จมอีกล่ะพี่น้องว่าแดดฮ้อน <laughs> จักสิเอาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเกิดมาเป็นคน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ จมแหน่จักหน่อย เดี๋ยวไว้ขากลับลงไปเดี๋ยวจุลีสิไปเล็มเอา ผักปัง ป่าอีกจักหน่อยอยู่ดอกค่ะนี่ เท่านี้บ่พออิ่มปานใดสิไปเอาอีก ซ้ำกันนี่ก็สิพออิ่มอยู่ดอกค่ะ นี่เนาะพี่น้อง ขากลับลงไปค่ะ มื้อนี้คือสิได้แต่ผักนี่เราไปกินบ้าน อย่างอื่นคือสิบ่ได้ค่ะ เบิ่งทรงอ่ะสตรอเบอรี่บ่ทันได้สุก พูดถึงสตรอเบอรี่ป่าพูดถึงเอ่ออหย่างเนาะ ทรัมโบเบอรี่ป่าหรือฮักกับเบอรี่ป่าหลายๆอย่างจุลีเคยพาพี่น้องขึ้นมาเก็บอยู่เด้อค่ะหม้องนี้ แล้วจุลีก็เอาไปเฮ็ดแยมให้เบิ่งแล้ว เคยเก็บแล้วก็เคยเอาไปเฮ็ดแยม ให้เบิ่งเนาะค่ะปีนี้จักสิมีหลายหรือบ่หลายเด้อค่ะ เสียงอะไรล่ะ ขนาดนั่งเอาหลังชนฝาแล้วเด้อนี่พี่น้อง กะว่าคันมีหยังเกิดขึ้นมาข้างมาข้างหน้านี่โอเคอยู่ <laughs> ข้างหลังนี่หลังชนฝาแล้วคือสิบ่มีมาข้างหลังค่ะเนาะพี่น้องเว้าฮอดไสแล้วบัดนี้ลืมแล้วบัดนี้ ได้ยินเสียงสงสัยจะเป็นเสียงสัตว์ป่าล่ะค่ะ บ่น่าสิแม่นหมี เสียงมาจากทางนั้นล่ะค่ะ เสียงมาจากทางนั้น แต่พูดถึงสัตว์ป่าช่วงนี้มันก็ อากาศแดดมันร้อนๆอยู่สัตว์ป่ามักออก ตอนแลงๆดอกค่ะพี่น้อง จุลีบ่แน่ใจว่ามันสิได้แม่นสิแม่นเสียงอิหยัง อาจจะเป็นเสียงนกก็ได้ค่ะ คันเซาเมียแล้วจูลี่ก็สิโง่คืนลงบ้านดอกมื้อนี้ พาพี่น้องขึ้นมาฮอดส่ำนี้ละค่ะ ไปซะนะพี่น้องจูลี่สิโง่คืนลงบ้านดอกค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวไว้ มื้อลุ้นเฮาว่ากันใหม่อีกเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ ไปโง่คืนค่ะโง่คืน โง่คืนทางเก่าเฮานี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ ลงมาฮอดแยก ลงบ้านแล้วค่ะพี่น้องโง่ลงมาฮอดแยกลงบ้านแล้ว เนาะค่ะเนาะผักก็ได้กำนึงอยู่ค่ะ ได้ผักปังฝรั่งกลับไปกินบ้านกำนึงอยู่บ่เสียเที่ยวปานใดมื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ คันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ได้ผักไปกินบ้านค่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย